ไฟเกิดไฟไหม้เสียหายหลังจากการใช้งานเพียงห้าปี พระประขวาพระประซ้าย หอพระสุราลัยมารหอพระธาตุชนชาวจังหวัดชัยนาทและสมิกรชาวไทยทั้งปวงจึงพร้อมใจกันจัดพิธีในวันที่ หก เมษายน ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ เมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สีเรนะนิพพุติงยันติ
เฉลิมพระเกียรติ แสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์ ที่ได้ทรง ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ของพระบรมราชจักรีวงศ์ ได้ทรงเจริญรอยปราโมท ที่สามารถตั้งบ้านเรือนเป็นอิสระสถาพร สืบมาจนถึง ตั้งแต่พระปฐมกษัตริย์ ได้ทรงปลูกฝังความมั่นคง ให้แก่ราชอาณาจักรไทยพระพุทธเจ้าฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นเครื่องรำลึกถึงพระเดชพระคุณ และเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ข้าเจ้าทั้งหลาย ผู้เกียรติที่ได้บูชาพระมหาบุรุษพระ ผู้ควรบูชาอย่างสูง วันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันหกร้อยสิบแปด บาทรักษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมและพระอุดมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ให้เจริญพระชนมายุ
ยันโต โพธิยาโมเร สัพพยา นัง จิตกาลังเก ติเส ปะทวิโภ ตังพระมจาริสุปทากินังกาเนเทเตปทากินาปทากินานิคัตวานรพันตเต เตสังอุปสมโมสุโข นังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปมนรโสยถามณิโชติระโสยถา โย วิวะภวะสัพพิติโย วิวะ เวนัสตุมาเตภวะสุขี ขายุโกภวะอภิวันธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุยัญจะโค ทากินันตินาสังฆมาลาภรัญจะภิกขุนมัน อติเรกวัสสะสตังชีวะโห ตุ สุขิโตโหตุปรเมนทมหาราชา มหาราชวรสะภวตุสัพพทาน ขอถวายพระพร กันตุสัพพเทวตา
การจังหวัดชัยนาทประธานในพิธีได้กราบนมัสการพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชา กราบลาประธานสงฆ์และถวายทั้งหมดตรง ครับสำหรับการจัดงานนะครับมาประกอบพิธีในวันนี้ ขอบคุณสำนักงานจังหวัดชัยนาทนะครับให้งานสำคัญในวันนี้ทำให้งานสำเร็จ